ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี่และก็ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมกลับมาอีกแล้วพูดอีกเรื่องอ่ากับบ่าวมี่ขอตั้งชื่อเป็นทางการเลยเด้อพี่น้องเด้อหมายกลางบ้านเดอะซีรีส์พี่น้องผมหมายกลางบ้านเดอะซีรีส์เนาะพี่น้องเนาะไปจัก อี พี ไหนแล้วล่ะปกติมันก็จะเป็น อี พี สิบ อี พี ไหนบ่าวมี่ขอตั้งให้เป็น อี พี หนึ่งละกันพี่น้องผมหมายกลางบ้านเดอะซีรีส์ อี พี หนึ่งขันบ่ได้หยังเฮาก็ไปยามกงขันบ่ได้หยังเฮาก็ไปยามนกยามเบิ่งอ่าอ่าอันใดก็สร้างเถอะพี่น้องเนี่ยมันกินได้เนาะพี่น้องเนาะไปเข้าบ้านบาดนี่หลังจากที่เฮาออกทงแล้วมันควรจะแยกเป็น อี พี กันตามที่พี่น้องแนะนำมาแหละครับพี่น้องแนะนำมาว่าให้แยกเป็น อี พี กันซะว่าซั่นหมายกลางบ้านกับหมายกลางบ้านหมายอ่าออกหมายเดือดกับหมายเดือดเสือกเดือดมันก็เดือดอีหลีเด้พี่น้องลองมือมากับพ่อผู้นั้นผู้นี้พ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาอ้อยหนูเพิ่นมาหัวคำห้องมารอบเดือกแต่ว่าวังหันเดี๋ยวว่ามีสิเหลือจอมเข้ามาแค่ซี่กวางบานให้เหลือแค่ซี่กวางอ้อยสิบ่ย่างไกลบานเพราะว่าหนูมันก็จ่อเข้ามาถ้าคันได้ตัวนี้นี่พ่อเลยเศร้าเลยพี่น้องผมโอ้ยสะใจเห็นโตมันแล้วแบบมันดมเบิ่งกินเฮามันก็แล่นหนีนะไปหมายกลางบ้านเดอะซีรีส์เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วพี่น้องเอ้ยสร้างใหญ่เฮาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวมีสิพาเบิ่งหมอลำสิ่งม่วนๆเอาเอาผู้ใดเดี๋ยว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 ใจเย็นๆปัญหาเหมือนเดิมก็อยู่ที่สุนัขแหละพี่น้องผมคันสุนัขบ่เห่าบ่หอนก็ก็เป็นเรื่องดีเลยล่ะอันนี้ย่านอย่างเดียวคือย่านสุนัขเห่าหอนแล้วก็เฮาสิยิงบ่ได้ครับผมมาแล้วครับมาแล้วพี่น้องขายของขายเกลือขันบ่แจ้งว่ามีมาบ่ได้หมายแนวนี่เจ๊กูลปิ้งแล้วบ่ครับโอ้ยแล้วเราเส้นบ่ได้ก็บ่ขอเส้นดอกเด้อนั่นไปพี่น้องผมบาดนี่ย่างเป็นทางการ <laughs> ไปพี่น้องเฮาต้องเป็นมิตรกับมันอย่าขออย่างเดียวอย่าเฮาเด้อมาลูกมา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 อย่าเฮาไปโอ้จอดรถจอดรถไปไทเฮียนมานอนหลับฝันดีเลยครับเด้อขอดึกหนูเนี่ยจักตัวสองตัว อยู่บ่พี่น้อง เสียงดีนมาอยู่เสียงดีนมาอยู่เหลียวบ่เห็นพี่น้องเหลียวบ่เห็น แต่ว่าเสียงดีนมาอยู่ เสียงดีนมาอยู่อย่างอย่างที่อย่างอย่างอีกอย่างหนึ่งคือไฟ เสียงดีนมาอยู่ เสียงดีนเสียงดีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในกอไผ่ แมว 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 โอ้ ไม้นี่มันขุดเลยบ้ามีว่าบ่มีแค่นี้ มันต้องมีอีกพี่น้อง มันต้องมีอีกนี่ มันขุดหลุมทับ นี่มันขวดหูทับ มันขวดหูทับกองเขานั่น เดี๋ยวน่าจะมีอีก น่าจะมีอีก ยังตื่นหรอปะ ตื่นหรอปะป้าหมอย เอาเป็นตื่นกะตื่น ฮะ จักจักถือกบ่ถือก ได้ยินเสียงดินอยู่มันอยู่ในกอไผ่เอา จังว่าระวังไฟนำละเย็นนี่ นึ่งเข้าแล้วบ่เย็น เอาเข้าห้องน้ำ ฟาดกระโปงก่อนพี่น้องนี่แหละ วัดใจก็วัดใจไปเลย บ่าวมีเหตุใดผู้เดียวผู้อื่นจะเลียนแบบพี่น้องบ่ดีเดี๋ยวเบิ่งไฟก่อนเบิ่งความปลอดภัย มันดิ้นอยู่บ่าวมีว่าแต่ว่าบ่เห็นตัว มันบ่เห็นตัวแต่ว่ามันดิ้นอยู่พี่น้อง มันสิได้บูเข้าไปเลยนี่ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน มา เข้าไปส่องเบิ่งความปลอดภัยกันไหนๆก็ตัวอื่นก็ตื่นแล้วนะ แต่ว่ามันเข้าบ่ได้พี่น้องมันต้องทางเข้าไปมันเป็นกอไผ่นี่ นี่มันเป็นกอไผ่เลยครับเด้อนี่อยู่นี่ ขอเบิ่งกันมันบ่เห็นตัวมันเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ามีอยากเห็นความปลอดภัยซื่อๆว่ามันมีแสงไฟแสงใดบ่ เรื่องของเรื่องนะครับ บ่เห็นตัวมันแต่ว่ามันดิ้นนะดิ้นดิ้นบ่ฮ้องหนูแนวนี่จั่งใดก็ตายชัวร์พี่น้องคันดิ้นแล้วบ่ฮ้องแล้วดิ้นแล้วหยุดนะ มันต้องใช้ มันเป็นตอไผ่น่าจะปลอดภัยพี่น้องบ่มีประกายไฟบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่ามีวื้อกระโพกครับบ่ บ่ได้ใช้ ปืนบ่ได้ใช้หยังเด้อครับเด้อเอากระโพกมาวื้อแล้วก็เอา กระโพกลมเฮามายิงน่ะนะกระโพกลมมาสั่นโว กระวื้อกระโพกใส่อ่าเป็นการแสดงพี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่งชัวร์ๆก่อน บ่าวมีเป็นคนต้องระวัง อยู่นี่ อยู่นี่เวอร์กระโพกไป มันต้องเป็นประกายไฟแล้วก็มีเอาไปไปไม้ไหมพี่น้องปลอดภัยชัวร์ ไปไม้ไหมกัน มื้อเช้าผู้เลี้ยงสิเขามาได้ เพิ่นก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำพอดี <laughs> จักสิว่าจั่งใด นี่แหละครับไม้กลางบานเดอะซีรีส์นี่ ดีเจ้าของเฮียนเพิ่นบ่ทันตื่นพี่น้อง ไปต่ออันโชคดีอันนี้ก็บ่เฮา บ่เฮาลูกบ่เฮา อืม เศร้าเฮา แต่ละไม้นี่แสนลำบากใจพี่น้องไปต่อ นี่ก็เฮียนคน ขอแล้วเด้เพิ่นบอกมาเองว่ามีบ่ได้ขอมาเด้ ลุยต่อพี่น้องยามกงเลี้ยงเขาพร้อม อยากได้บักหางยาว กงติดอีกแล้วพี่น้องกงเห็นตาแดงๆไปลุย เอ๊ะ มันเป็น มันบ่แม่นบักหางยาวมันตัวน้อยๆ บักหางยาวมันอยู่ไสวะ เห็นมือเดียวพี่น้อง ถึกแน่นอนกงเอา อี พี นี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้อต่ออยู่บ่เดี๋ยวว่ามีพาไปยิงหนูในโรงเรียนพี่น้อง โดยบ่ต้องอ้อย ดำคึกมึกอยู่แถวนี้ตรงนี้ อันนี้พี่น้องหนูขมอีกแล้ว บ้ามีบ่ได้แกล้งเว้าเด้ถือคู่มือพี่น้อง นี่ถืออีกแล้ว นี่ครับ ถืออีกแล้ว บ่ได้เอาอยู่ โอ้หนูขมของแท้ นี่ ไป เอาไปปล่อยอีกก็กัดกันนะตัวแนวนี้ นี่ เอามันแจ้งมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปหมายโรงเรียนสิบ่ได้ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองการล่าของบ่าวมีนี่แหละครับมันสะใจทุกมื้อแน่นอนเบิ่งช่องอื่นบ่ได้มาเบิ่งช่องบ่าวมีเด้อครับเด้อ ลุยพี่น้องผม เนี่ยได้ทุกมื้อ ได้ทุกมื้ออาหารดี ครัวให้เบิดซะเลยพี่น้องนี่บักขี้ขมพี่น้องเขาเอิ้น เขาเอิ้นบักขี้ขมเด้อครับเด้อ นี่ เอาไป จักสิจักสิเอาไว้บ่ใดเนี่ย หลายเหลือเกินพี่น้องไป ลุยต่อพี่น้องผม โอ้เป็นแต่เย็นดีแท้คุณแม่เอ้ยอุ่นดีแท้ ไปไปไปเดี๋ยวไปหมายโรงเรียนก่อน โอ้ยฟ้ากระแจ้งมาแล้วพี่น้องไปบ้ามีสิ แสดงให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าหนูที่เฮาบ่อ้อยเนี่ยเนี่ยครับในโรงเรียนเฮาเลย แถมให้คันโชคดีก็เป็นของพี่ของน้องเพราะว่าสิมาเฮ็ดคลิปอ้อยหนูอยู่นั่นนะ สิมาเฮ็ดคลิปอ้อยอยู่บ่ย่างเข้าทางนี้พี่น้อง พี่เฮาไปทางหลังเลย สิเฮ็ดคลิปอ้อยให้อยู่พี่น้องผมใจเย็นๆ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางอ่ะบ่ามีมาลุย ไม้ปีกไก่นี่ บ่อ้อย แต่ว่าสิไปดักอ่าสิไปดักยิงอยู่หม่องที่มันแล่นขวมป่าเกษตรพี่น้อง ลุย มันต้องมาจอดอยู่หั่น มันต้องขึ้นมาจากทางนี้ แล้วมันสิแล่นมาจอดอยู่นี่พี่น้อง เอาแจ้งจังนี้พี่น้องผม แล้วก็เอาเขามาอ้อยคัน บ่พอ โอ้ยเมื่อวานเสียดาย เมื่อวานแล่นมาแล้วมันบ่หยุดให้ยิงพี่น้อง คันมันหยุดให้ยิงได้การเลยเมื่อวาน แถมพี่น้องแถมแถม คนมาพา เสียงเอียงวะ เอาพี่น้องผม มันบ่มา บ้ามีมาดักทางอยู่นี่นี่ ดักทางลงอ่ามันเป็นโพงปูน แล้วมันบ่มาพี่น้องมันก็แจ้งแล้วฟ้า ฟ้าแจ้งแล้วมันบ่มาแล้วล่ะพี่น้องเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยว บ่มีขอไปเบิ่งไม้อ่ากอไผ่กลางบ้านที่เฮาสั่นโวก่อน บ่มั่นใจนะ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวไม้นี่บ้ามีผ้ามาเบิ่งกลางเว้นตั้งกล้องอ้อยดีๆแล้วก็ ห่างบ่วงพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาให้ดับไปเลยพี่น้องผม เพราะว่าเห็นก่อนขี่แล้วรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันสิตัวใหญ่นั่นนะ นี่เบิ่งเอาก้อนขี้มัน พี่น้องว่าเป็นตาตัวใหญ่บ่เอา เป็นตาตัวใหญ่บ่พี่น้องว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ